ที่มันเฮ็ดบ่สร้าง
อันนี้มาถึงขั้นตอนการห่อขนมหมก
มาเล่นด้วยกันสองคนมาเล่นด้วยกันได้ จะมาโหลดให้
ยังไม่เฮ็ดให้ลูกน้องเบิ่งสิ
ไอแพดน้องใหม่ก็แคทร้องเพลงอยู่
ยโสหนาวมากแล้วเขาจะว่า
อันนี้จะห่อแล้วจะเป็นสีแดง
ไปเอาเครื่องนี้มาเดี๋ยวทำให้ เครื่องนี้ไหน โอ้โห ไปยืมเครื่องนายแคทมาไป แคทเอาโทรศัพท์มาให้หลานเล่นหน่อย
เดี๋ยวถ่ายวิวแป๊บนึง
เอานี่เอามาเอา
ทำอะไร
นี่ บีบไส้แล้วก็เอาไส้ลงไปแล้วก็ห่อ
ห่อแล้วก็เตะเลยเตะ
ที่เป็นสิ
ก็ต้องไปกิ้งมันดอกแค่หุ่มๆไว้ก็พอ
ออกจากป้อมออกจากป้อมป้อมยิงอยู่ออก
นี่เป็นแบบนี้
ตายแหละ
อ้าวไหล
ใคร
ยายลุน
จาน
โทรศัพท์ค่อยไหล
ไปจอย พญานาคอยู่ไส จอย พญานาคอยู่ไส
ต่อจาก
เอาเข้าไปส่งผู้อยู่นาเนี่ยน่ะแจ้งไว้แล้วนั่นน่ะ เห็นบ่ เอาเข้าไปส่งผู้อยู่นาเนี่ยเอาอันน้ำใส่กระติกน้อยไปน้ำเนี่ยน่ะ
ถ้าแคทห่อขนม
มีไว้บ่น้ำกิน
หนูทำเป็นไหม
เออ
ได้ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ
เอาเข้าไปส่งผู้อยู่นาจักบาทเนี่ยซั่นน่ะ ป้านานาก็บ่เห็นว่ามีไผว่าหั่น
เดี๋ยวพ่อ นึ่งแล้วก็สุกแล้วครับ
เอากระติกน้อยใส่น้ำแข็งใส่น้ำไปกินน้ำนั่นน่ะ
เอาอยากดูโทรศัพท์
นี่เป็นใส่
กดตรงนั้นกด
เอา บ้านมันใส่มันคือเป็นแข็งกระเดืองสิใส่น่ะนะ
เนี่ย
พระทางพวกมายถาก็เฮ็ดงามสิ
มันแห้งโพดบ่มันแห้งโพด
แห้ง
อ่ะกดยังไงกดที่สุด
แต่ว่าทางในมันบ่แห้งดอกแต่ว่ามันถึก
กดอันนู้น
ก็คนใส่กันได้ไหมล่ะลูก
กดอันที่สาม ถูกต้องอันล่างสุด
คนใส่กันได้ไหม
เสร็จแล้วกดเริ่ม
แม่แล้วอันเจ้าของก็คน
นี่ได้เป็นแบบนี้นะคะทุกคน
เลือกนี่ นี่เอาไว้ตรงนี้ถึงจะได้
แต่จะห่อใส่ใบตอง
คำว่า carry นะ carry carry
คนเนาะคนก่อน
แข็งหน่อย
โอ้คนกับบ่ได้ดอกแข็งไปหมด
แข็งซามันเถอะยิบไปเอา บ่มีสำลีเนาะต่อย
เด้อเบิ่งเด้อเอกกู
อันนี้ว่ายายจันเขาเอาน้ำมันเทใส่นี่โลดตัวเขากินตัวนี้โลด
อืม
เอาน้ำมันใส่ถาดเออเอาน้ำมันลงถาดโลด
กิ้งเข่าบ่
อย่าวิ่งเข้าป้อมออกมา
บ่ต้องเซ็ตให้ตอง
ออกมาออกมาออกมา
นั่นล่ะเอาเข้ากิ้งเลย
ต้องห้ามเข้าไปต้องรอไม่มีตัวก่อนแล้วค่อยเข้าไป
จั่งซั้นล่ะไทอันร้อยเอ็ดเขาเจ้าเฮ็ดยายพรมาบอกหมู่
นั่นแหละ
เจ้าสิไปเซ็ตให้มันยากอิหยัง กิ้งใส่ข้าวแล้วก็เอาไปห่อโลด
เครื่องนี้มันไม่ได้อะ เอาเครื่องนี้แทนได้ไหม
มันจั่งบ่ติดตอง
ได้หลายเลยค่ะ
ผัดกันเล่นก็ได้ iPad มาให้ยืมของ
ส่ำนี้
iPad มาหน่อยเข้าใจอยู่
จะมานะพวกนาย
เครื่องนี้โหลดไม่ได้มันกินพื้นที่เยอะ ผัดกันเล่นคนละตามา
พี่ชีทำได้ไหมล่ะ
เครื่องไม่ฉี่อะ
สร้างเนาะ อันเนี้ยเขาขัวเพราะอันมันอันนั้นนี่ตัว
เล่น หยิบไปเล่นเลย
ใส่ใส่หลายยังแซ่บ
ยังก่อน
มันอยู่ในครัว
อันนี้ก็น้ำหาแต่หมา
อัน กูเอาเส้นไว้สามตอนกินออกมากินแล้วนอนเซย กูเอาวางไว้ใกล้ๆมันสิหอมคือใดบ่
ท่าแรก
เอาวางไว้นี่ก็น่าว่าซั่นออกมากินแล้วเข้าไปนอนอีก
อันแค่มึงไปกินรถไฟฟอง
พ่อก็อยู่หันเด้อล่ะ
อยู่ใส่ลูก
เพิ่มพลัง
อยู่อันสีเขาว่าสี
กูว่าอยู่พอมึงเข้ามาสีข้าวแท้ เอา
เราว่าเราสิบ่เฮ็ดอันห้องน้ำแล้ว
จ้อย เอาออกไป
นี่
มื้อนี้
ส่ง
กด
มันลม
มึงเฮ็ดให้หยังดอกบ่พอสิได้ไปอยู่ดอก
ด้วย
มันลม
ถอยถอยออกมา
ออกค่อยออกไปเล่นน้ำเขา สู่ป่า
คือปลาใส่
นะ
โดนดึง
หน้าใด
มันเป็ด หน้าห้องละ
เหรอ
เบิ่งมันสูบดิ
เออมันบ่อันแล้วง่ายดอกให้เขาเจ้าสูบ
ดักคนได้ไหม
ตนะไปเล่นญี่ปุ่น
น้ำออกเด้อ
ได้ไหม
เพิ่น สีเขาแล้ว
ว่าสีขาวอยู่ตอน
หมด ตีเขาตี
เอาล่ะเอาของเขาออกไปผู้นี้ก่อนแน่ซั่น
อืม
กูว่าอยากไปกู
เพราะว่าป้อมมันจะยิงตายกันไง
คร้านเถียงกับมันเตะ
ถอยออกไปป้อมมันจะโดนป้อมยิงตาย
เจ้าออกไปโลด อยากให้เราไปหากินเพราะเราหั่นเด้กูขี้คร้าน <laughs> จมอันนั้นอันนี้ อันบ่เห็นหน้ากูซะแล้วแล้ว
แคท
อะไรคะ
โทรศัพท์หลานมาเอาโทรศัพท์มาให้หลานแล้วเอาวีมา
โอ้ยหนูไม่มี
พี่โหลดให้
โอ้แบตไอ้นี่เครื่องมันเต็มอ่ะ
เอ้ย
เครื่องความจำไม่ได้เยอะ ถ่ายคลิปนี่ก็ค่อย ลงแล้วก็ลบ
ท่าแรกท่าแรกท่าแรกรถปั๊บเออ กดบวก
ของพี่เคไปไหนอ่ะ
เออโทรศัพท์พี่เคล่ะ ไปเอาของแม่กุ้งมา
นี่น่ะของแม่กุ้งก็มีนะเอาของแม่กุ้งอ่ะโอ้ยอย่ามาเฮ็ดหยังเนาะตู้ตาเอ้ย
เออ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 
ตั้ง
ป้อม
นอตะ
แต่สี
ป้อม
โค
เจิดใส่คอซะนะโนตะโค
ถอยถอย
นอตะโค เฮ็ดหยังเนาะ
ลืมคุณปัง
ไหนอย่าเอาอย่างนั้นเดี๋ยวกล้องมันมีก่อนตรงนั้นแต่
ที่ทัวร์
สิได้เล่นน้ำมัน <laughs> สายอันนี้เด้นี่
ก็ อ๋อฉันโจ๊กเกอร์ไง
น้าไผ่ชอบจ็อกเกอร์
ใช่
น้าไผ่ชอบตัวไหนอ่ะ
โจ๊กเกอร์
น้าไผ่ทำไมเป็นแสงแบบนี้
ไหน
เอามาแค่นี้
เดี๋ยวเพิ่มเวลาไปก่อน
แต่ของผม
แต่ว่าเคทีไม่ได้เป็นล็อกซี่อะไรสักอย่าง
หืม
ของผม
ของผม
ห้าสาม
อ่อนผมค่ะ
สาม
เจ็บอ่ะ
บนสุด
ของผมนะไผ่ของผม
นั่นแหละฮะ ได้นะ
ตัวของปกติหรือของผม
บ่ว่าของหนูว่าของหนู
ไปดูข้างนอก iPad น้ำไผ่มองไม่เห็นนะ
ของผม
iPad น้ำไผ่เครื่องใหญ่อะ
น้าไผ่ของผม
แกก็ย้านแต่น้องบ่เว้าไทยนำน้องแฮ่งเว้า
ดูดิ
อยากให้บอกว่าถอน
เอามาจาก
โอ้ยวันหนึ่งหัดนำโทรทัศน์เนาะ
นะ
นะให้มันหัดเลย
เบิ่งคลิปเบิ่งอันนั้นนำเขา โอ้
โอ้
<laughs> เบิ่งปลางวมเด้อแม่ ปลาอยู่เทิงโต๊ะสิงวมเด้อน่ะ
ล้าง
เจิด
ลม
ให้ออก
ซะที
แห้งพี่น้อง
แล้วรอให้มันแห้งแล้วเราก็ค่อยๆเก็บเอา
แม่ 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 เอาถาดปลาลงเนี่ยเอาลงไปตั้งไว้หม้องเจ้าว่าพุ่นไป
ตี้เล่นเกมล็อกซี่ห้ามใช้คำหยาบนะเข้าใจไหมแต่ต้องถูกบางครั้งเล่น
ตั้งใส่ในถังนั่นน่ะ มันสิเจิดลง นั่นเด้ เขาอีหยังเขาไปนาอยู่กับติ๊กกันเด้ใส่ลายจ้อยไปแล้วซะบ่
คนละตาแบ่งพี่เคเล่นเอ้ยแบ่งพี่เคทีเล่นบ้าง จบตานี้แล้วคนละตานะ
นั่นเดี๋ยวเขาแต่งไว้กับติ๊กกันเด้เขาไปส่งน่ะอยู่นะอยู่กับติ๊กน่ะ
โอเคไหมครับ
แบ่งกันเล่นแบ่งกันเล่น โอเคไหม
ของพี่เล่นไม่ได้เหรอ
พี่ไม่มีเครื่องเล่นละ
แบ่งได้อยู่
ห้าสามบนสุดบนบนเออหนึ่ง
ของยายจันเบิ่งบ่ได้จ้ะ
จักแล้วก็ให้พี่ไหล
มันต้องโหลด อันโปรแกรมมามันเต็มคันเครื่องความจำหน่อยมันก็เต็ม
หนึ่งสองนั่นแหละปล่อยปล่อย ตาแรก
หักให้
หนึ่งห้าหนึ่ง
แล้วมันก็เล่น
มันจำไว้คือหยังตัวภาษี
ห้าสอง สามสาม
แค่ว่าเขาหอมอันหัดเที่ยเดียวมันก็
มันก็เล่นหมดมือละวัน
โหลดเกมโหลดหยังเข้า
เล่นบ่เป็นบ่เล่นเนาะ
ที่ของเป็นน้องยังไง มัวเมา
เล่นจนตาแดงสีตาวันคันตาวัน
น้ำไม้ไผ่ตัวนี้มันบินได้
บินได้ทุกตัว
เอา
รถตีบอกว่า
เข้าลงๆน่ะเข้าดาว
ในปีก
มันไม่ใช่ปีกหรือเปล่า
ปีกอะมันเป็นไอพ่น
ลูกมีสิวบ่ได้มาเข้าไว้ปีนี้
ตรงนี้คืออะไร
ยัง
ปืน
ยายอ่อนบ่ยายหยังเอ้ย
ปืนหมดเลย
แม่นเบิด
ปืน ตัวนี้
อีนกอีก้อย
รถตีไม่มีปืนหลายอัน
ก็ยังว่าร้องเพลงปีกายนะโอ้ยฮอดตีหนึ่งตีสองก็บ่นอนหออยู่หอเอคือไอ้เจี๊ยบนี่ล่ะเออยู่จั่งซี้ล่ะ
เล่นจบตาแล้วค่อยแบ่งกัน
โอ้อะไร
กูก็ฟังเขาโลดรำคาญบัด
คนละตา
อืม
อยากเล่นนานๆ
เอแต่เว็นเขาก็บ่ว่าดอกเอจนดึกจนดื่นก็บ่นอน
ไม่ได้คนละตาต้องแบ่งกันเล่น
เพื่อนยังไม่ตาย
ส่ำนี้ร้องอะเดะนี่
พี่เคตีเล่นของ
โอ้โห
กลางเว็นกลางคืนร้อง
วางเล่นเลย
ผู้อยู่ใกล้เขารำคาญบัด
อ่ะลบปุ๊บ ตามสิ
ร้องคืออีเจี๊ยบล่ะไหลเหลือไหลเลิง
เก้าเก้า
มีเสียงบ่ล่ะแคท
นี่นี่
มี
ไอ้หยา
ก่อน
ออกพื้นคนพร้อม
พี่ระวังเวลาเล่นเราตีในป้อมพี่ต้องให้เขาไปในป้อม
บอกผืนยายรุ่นบอกผืนคนเลย
พี่ต้องก่อนตัวใหญ่พี่
อย่าไปลงเฟซให้เขาเห็นนะ
เราก็ค่อยๆคลาย
ไม่มีเฟซหรอกไม่ได้ลงเฟซลง
ตี
YouTube
ค่อยๆคลายพอถึงประตูพอเรามีลูกน้องปุ๊บเขามีคนพี่ก็กดปืน
เย้
ทีนี้ปุ๊บพี่ก็กด นี่นะพอมีลูกน้องเนี่ยเราค่อยเข้าไปตีป้อมแต่ถ้าไม่มีลูกน้องผมมีมันดีไหมเรา
แค่นี้กันนะคะเดี๋ยวเสร็จแล้ว อัปเดตลงใหม่